สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์ครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับ Pokemon Go นะฮะ กับนับถอยหลังโปเกมอนทัวร์คันโตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงการเฉลิมฉลองภูมิภาคโฮเอ็นแล้วนะครับ ภูมิภาคโฮเอ็นคือโปเกมอน Gen สามนะครับ แต่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมทำเป็นคลิปโปเกม่อนโกคลิปแรกนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงโปเกมอนอิชูนะครับ เป็นโปเกมอน Gen ที่ห้านะฮะ ช่วงระหว่างมานี้นะฮะ ก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับภูมิภาคชินโอนะครับ ซึ่งไออีเวนต์ตรงนี้เนี่ยมันก็สำหรับผมนะ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากนะฮะ แล้วก็โปเกมอนหลายตัวก็โผล่มาค่อนข้างบ่อยนะครับ จริงๆ ถือว่าเป็นสำหรับผมนะ ถือว่าเป็นภูมิภาคที่ไม่ได้ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่ากับอีเวนต์นะครับภูมิภาคโฮเอ็นที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ เวลา สิบ โมง ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ เวลา สอง ทุ่มนะครับผมตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยไออีเวนต์ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดของอีเวนต์ในภูมิภาคโฮเอ็นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าช่วงระหว่างนี้นะครับผมก็คือภูมิภาคชินโอนะครับ ตั้งแต่จบอิชูมาชินโอเนี่ยแล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับเอ่อวาลิกินะครับในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ผมได้อะไรมาบ้างและเสียอะไรไปบ้างนะครับ ก็ไปดูกันก่อนเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับอีเวนต์ของโปเกมอนในเขตอิชูนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยที่ไม่ได้มีเวลาไปจับอะไรมากนะ ส่วนมากก็เป็นการเดินจับในละแวกบ้านแล้วก็ที่ทำงานนะครับ จะได้อะไรมาบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูที่เหรียญตรากันก่อนนะครับ เหรียญตราตอนนี้เนี่ยผมได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะเป็นนักสะสมโปเกมอนชั้นเลิศนะครับ บรรลุคำท้านักสะสมนะครับ อีเวนต์ก็จะจบในวันที่ แปด ที่ผ่านมานะครับ ก็ผมไม่มั่นใจเนี่ยว่าวันที่แปดเนี่ยมันหมดเวลา quest หรือเป็นวันที่ผมทำ quest สำเร็จ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นวันที่ผมเนี่ยสำเร็จ quest นะครับ มาดูที่ Pokédex นะครับ คือเนี่ยผมเน้นสะสมโปเกมอนซะมากกว่าที่จะเป็นการ เลเวลโปเกมอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้อะไรมาแล้วบ้าง ก็คือจะเป็นซึทาจะจาโนวีนะครับ แล้วก็จาโรด้านะครับ สามารถวิวัฒนาการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าหมูไฟนะครับโพคาบู จาโอบู และก็เอ็นบูโอนะครับ ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปเกมอนพื้นฐานธาตุน้ำครับ มิจูมารุ ฟูตาจิมารุ แล้วก็ไดเคนคิ ในส่วนของไดเคนคิเนี่ยผมยังไม่ได้อีโวนะ แต่เดี๋ยวจะมาอีโวให้ดูก็แล้วกัน อีกตัวหนึ่งที่ออกมาช่วงนี้นะครับ ที่ออกมาจัดๆจนแบบขี้เกียจจะจับเลยก็คือโยเทรีนะครับ เฮอร์เดเลีย แล้วตัวสุดท้ายก็คือมูแลนนะครับ เป็นร่างสุดยอดซึ่งผมเนี่ยก็อีโวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของตัวที่ออกมาช่วงนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ เก็บได้เนี่ยนั่นก็จะเป็นในส่วนของสายกบโปเกมอนธาตุน้ำโอทามาโร่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มาโดยความพยายามอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็คือซูรุสึคินนะครับ ก็คลิปที่ผ่านไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็น้องถังขยะตัวนี้เนี่ยก็ยาคุบุรอนนะครับ กับดักดัสแล้วก็จะมาดูที่เหลือจะเป็นโปเกมอนที่ผมเนี่ยเขาเรียกว่าไม่สามารถพัฒนาได้ก็แล้วกันนะฮะ ในส่วนของบางตัวเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ย อย่างเช่นในสายของ โดริวสึเนี่ย แล้วก็โมกูริวตรงเนี้ยผมเก็บได้ก่อนอีเวนต์แล้วนะครับ ในบางตัวเนี่ยที่เก็บได้ก่อนอีเวนต์แล้วผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ มาดูตัวที่ออกมาบ่อยๆอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือดันโกโร่นะครับ ในสายของดันโกโร่เนี่ย ผมเก็บไม่ครบนะฮะ ได้แค่ร่างสองก็คือกันเทิร์นนะครับ ส่วนกิไกอาร์ตเนี่ยยังขาด candy อีกเป็นร้อยลูกเลยครับ น่าจะต้องเก็บอีกประมาณร้อยลูกนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ออกมาเยอะในช่วงนี้ก็คือยูนิรันนะครับ ยูนิรันเปลี่ยนร่างสองเป็นดาบูรันนะฮะ ในส่วนของยูนิรันเนี่ยมันออกมาเยอะนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้จับเลย อันนี้สารภาพเลยว่าเรา ไม่ได้สนใจเลยนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เก็บไม่ได้เหมือนกันโกทีมูนะฮะ และตัวสุดท้ายที่อัพไม่ได้นะครับก็คือชิมามานะครับ ก็คือม้าลายนั่นแหละ
และตัวสุดท้ายนะครับของ Issue Event นะครับ เป็นโปเกมอน Starter นะ ที่ผมเนี่ย ก็พยายามที่จะหาตัวที่คิดว่า status เนี่ยมันดูดีที่สุดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟุตาจิมารุนะฮะ เป็นธาตุน้ำตัวสุดท้ายละที่เราจะมากด Evo กันนะฮะ เป็นแมวน้ำนะครับ มาดูว่ามันจะเป็นตัวอะไร อืมเท่เหมือนกันนะเนี่ย ไดเคนคินะฮะ โอ้เท่เหมือนกันนะเนี่ย เท่ทุกตัวเลย นะฮะ เท่ทุกตัวเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับผมว่านับถอยหลังคันโตเนี่ย ตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์มาใหม่ทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะมีช่วงเวลาให้ ผู้เล่นนะครับ ได้ทำการสะสมโปเกมอนกันนะ คือผมอยากจะบอกเลยนะฮะผมว่าอีเวนต์ล่าสุดเนี่ยของโปเกมอน Gen สี่นะครับสำหรับผมนะเป็นอีเวนท์ที่ <laughs> ผมเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับมันมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ว่ามันแบบว่ามันไม่ดีหรือมันไม่อะไรหรอกคือว่าโปเกมอนหลายตัวเนี่ยผมได้ทำการหามาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับว่ามันแบบไม่มีอะไรเลยซะทีเดียวนะฮะจริงๆมันก็เป็นการหาพวกเอ่อโปเกมอนอาจจะเป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่า หาตัวที่ stat ดีกว่านะฮะอย่างเช่นโพจามะอะไรประมาณนี้นะฮะหรือจะเป็นการหาโปเกมอนบางตัวนะครับที่เขาเรียกว่าอยากจะให้มีนะครับผมเพิ่มอีกสักตัวสองตัว ก็เป็นสายการวิวัฒนาการของนาเอเติลนะครับอะไรประมาณนี้จริงๆไอ้พวกนี้ก็คือ ชิลๆนะครับ เพราะว่าทั้งโพจมะทั้งไนเติ้ลเนี่ยเอาจริงๆก็ก็หาไปงั้นเองนะครับผม ส่วนทางด้านของคำท้านักนักสะสมนะฮะเอาพูดผิดนะฮะคำท้านักสะสมเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ผมเนี่ยแทบจะคือมันจนตอนนี้นะฮะแทบจะหมดอีเวนต์ละแทบจะขึ้นอีเวนต์ของ โปเกมอน Gen สามแล้วนะครับ ผมก็ยัง ยังทำไม่เสร็จเลยนะฮะคำท้านักสะสมชินโอนะครับ จริงๆเนี่ยยังเหลืออีกสองตัวนะ ก็คือสกังฟูนะฮะที่ได้จากแก๊งล็อกเก็ตแล้วก็ไดโนเสาร์ คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ที่ผมโฟกัสจริงๆอ่ะก็คือ อีเวนต์ของ เขตคันโตเลยอ่ะที่ผมซื้อตั๋วไปนะฮะส่วนตรงอื่นเนี่ยผมถือว่ามันก็เป็นการรอละกัน ผมมองว่ากิจกรรมนี้มันสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่าสำหรับคนหลายคนเนี่ยที่อยากจะเก็บหรือไล่เก็บพวกโปเกมอน starter นะฮะหรือโปเกมอนบางตัวที่จะโผล่ในแต่ละ gen นะครับผมในช่วงช่วงนั้นๆนะครับ ก็สามารถที่จะไล่เก็บได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ ส่วนทางด้านของกิจกรรมพิเศษของวันเสาร์อีเวนท์ที่ผ่านมานะก็จะมีเจ้าวันลิกินะแล้วก็ภารกิจต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าที่เด็ดเลยก็คือมันจะมี shiny ออกเยอะมากๆนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ได้ shiny ของไคลิกิมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็น เอ่อนั่นแหละ มันก็ไม่เต็มอะฮะ มันก็มันก็เป็นโปเกมอนสามดาวนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่าอุ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เราเนี่ยไม่ได้ต้องเรียกว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้หานะครับผมพูดได้เลยว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้จับเลยดีกว่านะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยผมจับไปได้แค่สิบประมาณสิบแปดตัวนะฮะไม่ถึงยี่สิบตัวด้วย เพราะว่ามันจะมี quest หนึ่งอ่ะให้เราจับทั้งหมด สิบห้าใช่ไหมครับ สิบห้าแล้วจับไปอีก quest หนึ่งได้ประมาณสามตัวเองนะครับผม สิบห้าบวกสามเท่ากับสิบแปดนะฮะ แทบไม่ได้ปาบอลเลยเว้ยได้มาเล่นอีกทีก็หุ้ยดึกนะครับซึ่งเวลาของกิจกรรมเนี่ยมันก็จบไปแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าผมไปส่องในกลุ่มของ Community Facebook นะฮะเอ้ยมันเยอะอะคนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น shiny หรือไม่ shiny นะครับผมแต่ว่าในส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เยอะมากนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้แค่สามดาวเท่านั้นเอง
เอาละครับหลังจากที่เราไปดูในส่วนของเอ่อเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภูมิภาคโฮเอ็นกันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปมันจะเริ่มในวันอังคารที่สิบเก้านะครับเวลา สิบโมงเช้าถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นะครับเวลา สองทุ่มเอาจริงๆเนี่ยผมว่ามันน้อยนะมันน้อยมากเลยมันรู้สึกว่ามันแค่แบบห้าวันปะ มันรู้สึกว่ามันจะเป็นแค่ ห้า วันเนี่ยนะฮะ อังคารถึงอาทิตย์นะครับ ห้าหก วันประมาณนี้สำหรับโปเกมอนนะฮะผมที่จะเกิดมาให้เราได้จับกันเนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะครับ ก็ในภาพนะครับโปเกมอนป่าที่จะเกิดเนี่ยให้เราได้จับกันนะฮะก็ตามภาพเลยจะมีโปเกมอน starter นะครับสามตัวของ gen นี้ก็คือคิโมริอาชาโมและมิซึโกโร่นะครับ และความพิเศษอย่างหนึ่งในโปเกมอนป่าช่วงนี้นะครับก็คือเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอ shiny ของโคโคโดล่านั่นเองนะครับก็ในรายละเอียดมันก็จะเขียนบอกไว้ประมาณนี้นะสำหรับโปเกมอนที่จะมาจากไข่นะครับที่จะได้ในช่วงอีเวนต์นี้เนี่ยสำหรับผมนะก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับโปเกมอนที่เกิดจากการฟักไข่ที่จะโผล่มาทั้งหมดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยสำหรับผมเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะเอนอฟนะซึ่งอีเวนท์ที่มีการปล่อยเอนอฟมารอบล่าสุดเนี่ยบอกได้เลยว่าผมเนี่ยไม่ได้สามดาวเลยนะฮะก็ถ้าได้เอนอฟสามดาวในการฟักไข่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนตัวหนึ่งนะผมที่ผมสนใจสำหรับอีเวนต์นี้นะแล้วก็จะมีตัวอื่นอีกนะครับผมก็จะเป็นโคโคโดล่าเอเนโคนะครับเฮกานิลิลีลาและก็ทัตสึเบดันบันนะครับเจ้าพวกนี้ก็จะมาในอีเวนต์ฟักไข่นี้ด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับกับงานวิจัยภาคสนามของอีเวนต์นี้นะครับก็รางวัลเนี่ยจะเป็น Stardust นะครับผมแล้วก็จะมีการเรียกเผชิญหน้านะก็คือจะมีโปเกมอน drop เป็นรางวัลให้นั่นแหละโปเกมอนที่จะมาพร้อมกับงานวิจัยภาคสนามก็จะมีทั้งหมดดังรูปนี้เลยนะฮะมาดูที่ทีเด็ดในอีเวนต์นี้บ้างครับนั่นก็คือ โปเกมอนนะครับที่จะปรากฏตัวใน raid การตีบอสนั่นเองที่ยิมต่างๆนะครับจะเริ่มจากหนึ่งดาวนะครับหนึ่งดาวเนี่ยก็จะมีโปเกมอนตามรูปนี้เลยนะฮะซึ่งโปเกมอนที่ออกมาตามรูปนี้นะฮะอย่างตัวที่น่าสนใจสำหรับผมก็คงจะเป็นเจ้าทัตสึเบนะฮะถ้ามันโผล่มาบ่อยนะผมก็มีโอกาสที่จะฟาร์มนะฮะในส่วนของ candy ของตัวนี้ได้มากขึ้นนะฮะ ซึ่งในส่วนของบอสสามดาวเนี่ยสำหรับตัวผมเองนะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะว่ามีความคิดเห็นยังไงแต่สำหรับผมผมมองว่าบอสสามดาวในอีเวนต์นี้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะ มาดูที่บอสห้าดาวกันดีกว่านะฮะก็จะเป็นไคออก้าแล้วก็กราดอนนะในส่วนของบอสห้าดาวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ อืมนะมันต้องจับแล้วล่ะนะครับผมมันถ้ามันตีได้ก็จะดีนะผมส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากได้กราดอนมากๆเลยนะฮะเรามาดูในส่วนของคำท้านักสะสมกันบ้างนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยในทีมของโฮเอ็นนะครับก็เราจะได้รับผลพลัมนะครับผมสีเงินสามผล เอ็กซ์ พี และก็เครื่องหอมนะครับซึ่งรางวัลเนี่ยมันก็ทั่วไปนะครับผมธรรมดานะฮะเงื่อนไขนะครับก็คือรวบรวมคิโมริอาชาโมมิซึโกโร่ชิชิเนนโนสพาส โคโคโดล่าพราเซนไมนันนะครับแล้วก็ทัตสึเบนะฮะก็ทั่วไปนะครับก็มารอดูกันว่ามันจะออกมาเยอะหรือออกมาน้อยนะครับกิจกรรมนะครับวัน Community Day นะฮะก็จะมีในส่วนของเจ้าเมแทงนะครับก็จะมีการให้วิวัฒนาการเมแทงนะครับถ้าวิวัฒนาการในช่วงกิจกรรมเนี่ยก็จะได้เมทากอสนะฮะซึ่งจะมีท่าโจมตีพิเศษให้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า มันใน Community Day เนี่ยมันจะมีอะไรให้ต่อนะ เราต้องมาเช็คกันอีกทีนะฮะ ว่ามันจะเป็นเจ้าเมแทงหรือเปล่านะ ในส่วนของงานวิจัยแบบจำกัดเวลาเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็คงจะเป็นอีกทีเด็ดหนึ่งในช่วงอีเวนต์ของโฮเอ็นนะครับ เงื่อนไขการทำเนี่ยก็คือจับไคโอก้าสองตัวนะครับ ก็จะได้รับ candy ของไคโอก้าสิบ ลูกนะครับ จับการ์ดอนสองตัวเพื่อรับลูกอมการ์ดอนสิบ ลูก จับโปเกมอน สามสิบ ตัวนะครับ เพื่อรับ Monster Ball สามสิบ ลูกนั่นเอง ซึ่งที่ว่ามาเนี่ย ทั้ง สาม ภารกิจ สาม รางวัลเนี่ย มันจะดูธรรมดาไปหน่อยนะครับ ถ้าเราสามารถทำงานวิจัยแบบจำกัดเวลาได้เสร็จทั้งหมดเนี่ย เราจะได้รับรางวัลนะครับ ก็คือการจับเรโคซ่านั่นเอง ซึ่งเรโคซ่าถ้าเกิดว่าเราจับได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ท่าโจมตีพิเศษมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับ สามสิบ เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็ผลพามสีเงินด้วยนะครับ ซึ่งมันมีการบอกนะฮะในตัวกิจกรรมนี้นะฮะ ก็คือเราเนี่ยอาจจะพบกับ Shiny เรโคซ่าด้วยก็ได้ ก็คือเรโคซ่าสีดำนั่นแหละ นอกจากนี้นะครับ ในอีเวนต์นี้เนี่ยยังมากับกล่องฟรีนะที่มีบัตรตีบอลระยะไกล สาม ใบให้ด้วย ซึ่งไอตัวกล่องตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าจะมาในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ เวลาตีสี่นะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ เวลาตีสี่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะให้ได้ยังไงนะ หรือมันเป็นยังไง เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันในวันอีเวนต์อีกทีหนึ่งนะครับ สรุปอีเวนต์โฮเอ็นนะครับ ความน่าสนใจของมันก็คือโปเกมอน Gen สาม สำหรับคนที่อยากจะได้โปเกมอน Gen สามเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอน starter นะครับ หรือเป็นโปเกมอนที่ปรากฏตัวทั่วไปหรือแม้กระทั่งบอสนั่นเองนะฮะ ในโปเกมอน Gen สามเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ เข้ามาเล่นเข้ามาหากันได้เต็มที่เลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Shiny นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคโคโดล่าหรือว่าจะเป็น Shiny ในส่วนของเรโคซ่าด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นช่วง Community Day นะครับ ที่มีการให้จับเจ้าเมแทงนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำเป็นเมทากรอสได้เนี่ย เราก็จะสามารถได้ท่าโจมตีพิเศษนะครับ แต่ว่าการจับตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปอยู่ในช่วงของ Community Day เหมือนเดิมนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของในช่วงของ อีเวนต์โฮเอ็นนะครับ ก็เป็นการนับถอยหลังสู่อีเวนต์ของ Pokemon Go Tour คันโตนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ที่เกี่ยวกับ Pokemon Go นะ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ